ฮัลโหล สวัสดีค่ะ เพื่อนๆ ยินดีต้อนรับสู่ Everything is หนังสือนะคะ ก็วันนี้นะอยากจะเอาข่าวดีมาบอกเพื่อนๆ ซึ่งคิดว่าบางคนอาจจะรู้แล้ว บางคนอาจจะยังไม่รู้ แนนก็อยากจะมาแชร์ แล้วก็มาอืมออกแนว reaction ละกันเนาะ คือดีใจมากอะเพราะว่าสำหรับใครหลายคนที่ตามเรื่อง Howl's Moving Castle เนาะที่อาจจะชอบมาตั้งแต่ดูการ์ตูนของจิบบี้ แล้วก็ตกหลุมรักพ่อมดฮาวก็คิดว่าน่าจะดีใจกับข่าวนี้มาก ๆ เลยก็คือ Howl's Moving Castle มีคนมาซื้อลิขสิทธิ์เพื่อที่จะไปแปลไทยใหม่แล้วนะจ๊ะ เออ ที่ดีใจมาก ๆ เป็นเพราะว่านะตอนนี้มันหาหนังสือแปลไทยไม่ได้เลย คือถ้าหาเจอเขาก็จะขายในราคาที่สูงมาก ๆ ราคาแบบหลักพันอะสองพันได้แนนเคยเจอนะ แบบเขาขายแบบสี่พันอะคือจะครึ่งหมื่นแล้วนะเว้ย คือแพงมากเลยอะแล้วแบบเราก็ไม่มีตังค์แล้วเราก็อยากอ่าน มันเป็นหนังสือที่ไม่มีการตีพิมพ์ออกมาแล้วอะก็เข้าใจได้ แต่แนนนะก็เคยรีวิวหนังสือไว้แล้วเนาะ แล้วก็มีใครหลายคนมาถามกันว่า เออ เราซื้อหนังสือมาจากไหน คือแนนนะซื้อมาจากตลาดมือสองเนี่ยแหละ แต่ว่าตอนนั้นนะซื้อในราคาแบบสามร้อยบาทรวมส่งอะคือถูกนะ ถูกในณที่นี้คือเมื่อเปรียบเทียบกับราคาณปัจจุบันในตลาด วันนี้ก็มีข่าวออกมาว่า Words Wonder Publishing ได้ซื้อลิขสิทธิ์ไปแล้วนะจ๊ะ แล้วเขาก็จะอยู่ใน process หาผู้แปลอยู่มั้ง อืม ก็อ่านโพสต์เนาะ เดี๋ยวอ่านให้ฟัง หรือใครบางคนที่อยากจะไปอ่านเองไปดูใต้ลิงก์ได้นะจ๊ะ เดี๋ยวแนนแปะลิงก์ไว้ให้ เขาเขียนไว้ว่าสวัสดีปีใหม่ย้อนหลังครับ วันนี้มีเรื่องสำคัญอยากจะมาบอกทุกท่าน วันนี้ขอโอกาส เอ๊ะ วันนี้ขอประกาศอย่างเป็นทางการว่าทางเจ้าของลิขสิทธิ์ต่างประเทศได้ไว้วางใจให้สำนักพิมพ์เล็กๆแห่งนี้ของเราได้จัดพิมพ์หนังสือเรื่อง Howl's Moving Castle House of Many Ways และ Castle in the Sky ของคุณได ไดอาน่า วินนี่ โจนส์หรือเปล่าแนนอ่านชื่อเขาไม่ค่อยถูกขออภัยด้วยนะจ๊ะ อืม ก็คือเขาให้เอ่อจัดพิมพ์หนังสือเรื่องนี้เป็นเป็นภาษาไทยแล้ว โดยทางเราวางแผนว่าจะจัดพิมพ์สามเล่มนี้ในรูปแบบของปกแข็ง Box Set Limited Edition โดยเราจะทำปกใหม่ทั้งหมด การได้สามเรื่องนี้มาทำไม่ใช่เรื่องง่ายๆเลย แต่ด้วยการที่แฟนๆสำนักพิมพ์ของเราเรียกร้องมา เราเลยลองพยายามอย่างเต็มที่ในที่สุดก็ได้มาแล้ว ขอบคุณทุกคนที่อยากให้เราทำนะครับ ผมรู้ดีว่าการทำสามเล่มนี้คือการรับความคาดหวังของแฟนๆนักอ่าน ขอสัญญาว่าเราได้เรียนรู้ข้อผิดพลาดที่ผ่านมาและจะทำให้ดีที่สุด นี่เป็นการทำ box set ครั้งแรกของเรา บอกตรงๆว่าท้าทายและตื่นเต้นมากๆ แต่งานแรกของเราคือการตามหาตัวผู้แปลบรรณาธิการและศิลปินที่เหมาะสมกับเรื่องนี้ตื่นเต้นมากๆ แล้วก็รอฟังข่าวอัปเดตต่อไปนะจ๊ะ คือแนนไม่ใช่คนของสำนักพิมพ์นะ แนนแค่มาอ่านให้ฟังนะ คือแนนดีใจมากก็เลยอยากจะมาแชร์ให้เพื่อนๆนะ คือ ดีใจมากเพราะว่าหนังสือทั้งหมดสามเล่มอ่ะเขาซื้อไปแล้วแล้วก็รอแปลอยู่ ที่ดีใจอ่ะเพราะว่าแนนได้อ่านแค่เล่มแรกแล้วแบบพอมารู้ตัวอีกทีอ่ะอ้าวความจริงมันมีเล่มต่ออีกสองเล่มนี่หว่า แต่ว่า ราคามันไปสองพันแล้วอ่ะคือเราซื้อไม่ทันแล้วอ่ะ เล่มแรกที่แนนได้มานะตอนนั้นนะคะ คือแนนได้มาในราคาแค่สามร้อยคือมันถูก แล้วเอาจริงๆสำสำนักพิมพ์เนี้ยนะว่ามันเป็นสำนักพิมพ์ที่เล็กมากเลยนะ เพราะว่าแนนก็ไม่รู้จักมาก่อนเลยอะ Word Word Wonder Publishing เนาะ ก็ถ้ามาดูผลงานเก่าๆที่เขาได้แปล มันมีเรื่องที่แนนเคยเห็นในร้านหนังสืออยู่ด้วยอะแต่ว่าแนนไม่เคยอ่านเลย ปกมันก็สวยอยู่นะ ก็น่าน่าโดนอะ ก็เรื่องที่เขาเคยแปลเนาะมีเรื่องเด็กหญิงผู้ดื่มดวงจันทร์ ออกแนวแฟนตาซีแฮะ เป็นวรรณกรรมแฟนตาซี The Girl Who Drank the Moon มีเรื่องเอ่ออ๋อเขาเคย เขาเคยแปลของ Dog's Body ด้วย ซึ่งนักเขียนนะเป็นคนเดียวกันเลยกับเรื่องเอ่อ Howl's Moving Castle เนาะ ก็ไม่แน่ใจว่า Box Set Limited Edition เนี่ยแนนจะกดสั่งซื้อทันไหม แต่พูดตรงๆว่าถึงแม้แนนจะไม่ได้อ่านในรูปแบบของ Limited Edition อย่างน้อยแนนก็ได้อ่านอะคือดีใจมากที่มีคนแปลมา ดีใจมาก เออเราก็มารอกันด้วยกันเนาะ แล้วก็ ซื้อไปด้วยกัน <laughs> เออ เราจะได้อ่านด้วยกันแล้วนะเพื่อนๆ ก็สำหรับใครที่ชมคลิปจนจบนะคะ ขอบคุณมากค่ะ แล้วก็ดีใจไปด้วยกันเนาะ ถ้าคุณติดตามเรื่องนี้แล้วอยากอ่านเรื่องนี้อยู่ อืม ไว้เจอกันในคลิปหน้านะคะ ขอบคุณที่ฟังแนนบ่นมาจนถึงณตอนนี้ค่ะ บ๊ายบาย